เราจะนั่งฟูมฟายกับความใกล้ตายจนตาย หรือเราจะทำกับสิ่งที่ควรจะทำ
Do the scissors first, and then do very, very good. Da, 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 da. Whoa, ho, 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 ho! A Ronaldo double scissors. Whoa, ho, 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 ho. Yes, very, very good.
เขาบอกว่าพยายามเอาไปเล่นในเกมที่เราแข่ง คือมันไม่ใช่แค่ซ้อม เขาต้องการให้เราการซ้อมแบบเนี้ยทอมจะพูดเสมอว่าหนูต้องซ้อมจนเป็น instinct ก็คืออยู่ในสัญชาตญาณของเรา ทอมบอกว่าเขาเห็นพวกเราเวลาเล่นบอลแล้วเล่น trick trick ก็คือที่เขาสอนเทคนิค เขาบอกยอดเยี่ยมมาก fantastic โอเค
Are you ready? Yes! And go!
เป็นครูสนาน
ครูผมชื่อจริงยุทธนาฮะ
ยุทธนาอ๋อเขาเรียกเป็นครูหนาน
ครูหนานก็คือเป็นทิศไงคนเคยบวช
อ๋อเหรอภาษาเหนือ
ครับโค้ชทอม เป็น อดีตนักเตะของทีมสโต๊กซิตี้ นะ ครับก็จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยนั้นก็พอปลดระวางจากอังกฤษก็แกก็ไป เป็นโค้ชให้กับประเทศนิวซีแลนด์ เป็นโค้ชทีมชาติให้นิวซีแลนด์ พอกดปลดจากนิวซีแลนด์แกก็เดินทางไปทั่วไป ก็ไปมาเจอมาที่เชียงของอ่ะแกก็มาเห็นตรงเนี้ยว่าเด็กเราเล่นอะไรกันเนี่ย แกก็เข้ามาช่วย ช่วยฝึกสอนปีนี้ปีที่ 3แล้วที่แกมา
สอนให้เปล่า
สอนให้เปล่าแกเช่าบ้านอยู่เอง
แล้วก็ใช้เวลามาสอนเด็กๆตอนเย็น
ครับ จิตอาสาสอนฟรีทุกอย่างพอดีมาคุยกับ โกไข่ที่เป็นโค้ชเนี่ยว่าเด็กของเราปัญหามันเยอะเอางี้ดีไหมเราทำฟุตบอล ช่วยมันหลังจากเลิกเรียนแล้วให้มัน ดูแลมันหน่อยที่พ่อแม่มันไม่ได้ดูแลนะเราก็เอาช่วยกัน มันเหมือนบุญเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
พอเราคิดทำแบบนี้ปุ๊บอ้าวพอดีโครงการของเทศบาลที่อำเภอเชียงของเนี่ยจะเอา พี่ชัยคงศรีเหลาเรด้ามาสอนเยาวชนด้วย พอเรียกพี่สาวของโกไข่ด้วยเป็นเพื่อนกับเหลาเรด้าที่เป็นสามเสนวิทยาลัยด้วยกันเรียนสามเสนมศปะมศ5ที่สามเสนเหมือนกันอาจารย์หลอพี่ชัยคงศรีมาท่านก็เห็นหน่วยก้านเด็ก ท่านก็ช่วย
เด็กของโรงเรียน
โรงเรียนบ้านหัวเวียงโกสันวิทย์
เราใช้หัวเวียงยูไนเต็ดเลย
ครับก็ใช้หมู่บ้านคือต้องการ concept ความเป็นหมู่บ้านตรงนี้
แล้วก็มีเด็กหมู่บ้านอื่นมาเล่นด้วย
ครับ ไม่ได้จำกัดคุณจอยนี่ก็มาตามสายบุญเนาะ มาก็คุยกันบอกว่าเจอกันก็บอกว่าคุณหนานทำอะไรก็ทำฟุตบอลกับเด็กแกผ่านมาแกก็เห็นแกก็เข้ามาช่วย
อืม
ช่วยไปช่วยมากลายเป็นตัวหลักเลยแกก็ไปหาสปอนเซอร์หาอะไรต้องการพัฒนาไอ้กระบวนการคิดเด็ก ว่าตรงนี้เอามาหล่อหลอมว่าเป็นยังไงคุณจอยเขาก็มีเทคนิคดีเนาะเขาก็ช่วยดูช่วยอะไรเด็กคนนี้มีปัญหาอะไรเขาก็ไปดูไปช่วยก็จะมากันทุกวันก็มาดู แล้วก็ดูแลว่าเด็กคนไหนมีปัญหาอะไรบ้างก็มามี 2-3 คนนะที่เราแก้ได้ที่พ่อแม่เด็กเด็กมาจากครอบครัวที่มีความรุนแรงในครอบครัวประมาณนี้แล้วเด็กมามันก็จะก้าวร้าว
อืม
เด็กเล็กกว่ามันก็จะชนจะอะไรจนเด็กเล็กกว่าไม่เล่นกับพี่คนนี้แล้วเนี่ยประมาณนี้
อืม
มันก็ค่อยปรับค่อยไปเดี๋ยวนี้ดีแล้วครับแล้วก็จะทำกันทุกวันประมาณนี้
อืม
ก็ไม่เป็นไรสละเวลาของเขา วันไหนไม่ภารกิจก็ไม่ว่ากันก็ประมาณนี้
นี่มาแล้วเด็กๆนี่เลิกแล้วมั้งครับเนี่ย
ครับ ครับจะเลิกแล้วฮะก็จะมารับนมรับขนม
อืม
ทุกวันให้นมให้ขนม
อืม
บางครั้งก็กล้วย
อืม
มีผลไม้ก็สามารถเป็นกล้วยเป็นผลไม้ขอบคุณครับทุกครั้งนะครับ
เด็กๆจะทานเลยลูก ไหวไหมถือว่าแล้ว เอาเสื้อมาคืนก่อน
ครับด้วยขอบคุณครับก่อน
ครับ แกลงไปนั่งกับพื้นเดี๋ยวนี้เอ้ย เจเจดูน้องห้ามน้องนั่งบนนี้เด็ดขาด
ห้ามนั่งขอบนะ
ถ้าป้าเห็นนะ
นั่งกับพื้นอยู่เลย
ป้าให้เดินกลับบ้านเลยนะลูก มาขอทีนึงเด็กดี ห้ามลุกนะลูกนั่งให้เรียบร้อย
หนาว
ลงลูก
เอาไอ้
เอาลงเร็วๆลูก
ลง โจได้ป่ะอ่ะ ได้ไปกี่คันแล้วอ่ะ
หวัดดีกันครับ
โอ้โหไม่มีมือเลย
หวัดดีก่อนโอ้
ผมได้แค่2 คันเองเหรออ่ะหยิบไปอีกคันนึงก็ได้ลูกมาขอทีนึงก่อนขอทีนึงก่อนเด็กดียังอ่ะเราเด็กดียัง
เร็ว
เด็กดีแล้วนะโอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ค่ะ
สังคมที่อยู่มัน ไม่เกื้อหนุนให้เขาพัฒนาชีวิตเขาให้ดีขึ้น อบรมเขาสั่งสอนเขาแล้วก็สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เขาสามารถเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไป เอาเด็กมาเล่นกีฬาให้เรียนรู้เรื่องวินัยเรียนรู้เรื่อง การอยู่ในกฎกติกาเรียนรู้เรื่องความ รักที่มีต่อกันการเกื้อหนุนการ ให้อภัยการ ยอมคนอื่นให้เด็กเขาโตไปกับสิ่งเหล่านี้โดยมีหลัก